สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ FC น้องหมวยนะคะ ทุกคน ตอนนี้กำลังกลับ กำลังสิกลับ
รอรถเท่านี้เนาะ กินเดียวกันเลย
กว่าสิฮอดบ้านค่ะพี่น้อง อีกโดนอยู่ค่ะ ว่าสิถ่ายช็อตเด็ดให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง ตอนนี้เราก็อยู่กับ อาจารย์นุค่ะ อาจารย์นุสายเขียว แล้วก็อาจารย์โอ งานหยังอะไร อ๋อ เป็นไฟซื่อ หมวยก็หลับไปตื่นหนึ่งแล้วค่ะพี่น้อง
ขายของให้มันจันหลัดแมง
หลับไปตื่นหนึ่งละ
สิซื้อหยังก่อนข้าวเหนียวติ
ยังก็
สิซื้อหยังก่อน
บ่ได้ซื้อข้าวเหนียวก็บอกว่าข้อยหลับข้อยหลับไปตื่นหนึ่งแล้ว
คือว่าหิวข้าว
เปิดไฟแป๊บนึง พี่น้อง อาจารย์โออาจารย์โอ อาจารย์โอพี่น้องอาจารย์โอ
เหนื่อยก็พัก
เจอแล้วก็กลพี่น้อง ของหนูบ่อยากทำลายอ้ายไงบ่อยาก ทำลายแล้วไง เออแล้วสิหาว่าน้องนุ่งแบบจั่งซั้นจั่งซี้อีกนะพี่น้อง แต่ว่าหนูหักได้ยินมันตั้งแต่พู้นค่ะได้ยินมาจากสุดทาง ได้ยินเสียงหยังอาจารย์ ได้ยินมาจากสุดทางว่ะ
โอ้แกเงี้ยขึ้นโคกผ่านน้องเลียมาก มันผ่านน้องเลียมันก็ขึ้นโคกก่อน ขวักคักขวักคักอืม
อืม อืมอย่าเหม็นมาก เลื่อมตาอยู่เด้อบ่ได้รับตาเลย อืม
หลอนพี่น้องหลอน ไอ้หลอนไอ้หลอน
เฮ้ย คิดว่าเขารับที่สนอง
มารับจังไหน
ใช้หลักฐานใช้หลักฐาน หลักฐานที่ไหน
อาจารย์ เอาจะได้ยินมาเบิดทางสุดทาง
เออคนมันเมื่อย
แต่ว่าซ้ำบักตังเหรอ
มันตัวแบบโซ่เศร้าใจ
เศร้าๆนะพี่น้อง
อย่าพลาดนะ
ไปที่ไปที่มันดิ
เนี่ยอย่าเปิดประเด็นดิ เปิดประเด็นดิ เอาวะให้ลงตรงนี้วะ
ยัง ยัง
เอ
อย่ากระฟัง
อ
มันเป็น character
โอ้แถวนี้เล่นไว้มากเดียวนั่นเลย
จะเปลี่ยนเรื่องเจ้าโตต้นคิดด้วยนี่
ตะกี้มาแถวนี้ดิ <laughs> แต่ความก็เป็นผู้ตายเองแม่มาเปิดไฟแม่
เอาน้ำซ้ำนี่ละ
พลาดมันกินไม่ได้นะ อ๋อหัวแล้วได้ยินก่อน
ได้ยินก่อนได้ยินก่อนบ่น่าเว้าเลยว่าเนาะ ไว้ได้ยินโดนแล้วแต่ว่าบ่อยากทำลายอ้ายเด้อีหลี เลยแบบ ปลุกให้ตื่นน่ะนะ พี่น้อง เอาพี่น้อง ไปค่ะ เฮาสิไปต่อหรือสิพอส่ำนี้ อีก 4
เอา
นี่ละพลาดพลาดพลาดเสมอ
นาทีเด้ ป่านนี้ยังไม่ถึงบ้านเลยนะฮะ
ขอนแก่นแล้ว
ปัดโถขอบคุณอาจารย์นุนะ สู่คัก ขับรถทนท่าน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยดังแล้วเด้อ ข่อยสิจ้างเจ้าไปเป็นคนขับรถ <laughs> แต่ว่าคนขับรถอารมณ์ดีเด้อ อีหลี หวานเจี๊ยบ
เนี่ยออกมาทำไมจะออกมาทำไมล่ะจะออกมาทำไม
อิหยัง
ตีไฟแล้วก็จะออกมา
<laughs> ตีไฟ
อย่านะอย่านะ
ตีไฟแล้วก็จะออกมาอย่านะ หัวมวนพี่น้อง
เอารถมาสิ สังเกตถ้าเขาจะเปิดสาดไฟให้มันเลย
เออ
เทียนประสาทไฟให้มันโมโหที่บางเขาสิ
บ่เป็นหยังดอกพี่น้องมวยน่ะหลับไปแล้ว
โอ้โหออกมาเรียบร้อย
มวยหลับไปแล้วตื่นหนึ่ง
ไอ้เราก็ได้รับเด่นนะ
หลับๆตื่นๆเพราะว่าอันเป็นห่วงอาจารย์นุเราขับรถนะหลับๆตื่นๆแต่ว่าเราหักคงทนดี อ่ะ สุดยอดสุดยอดสุดยอด
จะได้แคมป์พระราชทานบ่
สิได้อยู่
จะเบิ่งไปยังมื้อวันศพตัวบัดนี้บ่าย 3สิตื่นบ่ เบิดแบต
<laughs> เบิดแบต <laughs> เบิดแบตแล้วแล้วเบิดแบตแล้วพี่น้อง
สวัสดีไปฮอด101อีกที่บัด
เออแต่คือบ่นอนอยู่นี่ก่อน
โอ้
หมอลำหอดแตก
มื้ออื่นไปสาบเขาเสา
ละเอียด
เออไปหาอนิสาจ้ะล่ะไป
หืม
อนิสาอยู่ร้อยเอ็ดเด้มื้อนี้
โอ้ยบ้านปอพันน่ะ
แม่น
อืม
มันสิบ่เลิกก่อนติอ้ายสิเอาไปฮอด เอาต้องสิไปเอารถอยู่หอยมวยอีกเอาของแบวของอยู่เพชรละเพิด
อ้าว เจ้าคือบ่กลับมื้ออื่นเช้าซั่นเจ้าคือบ่นอนอยู่โดม
ว่า กลับมื้ออื่นนี่เลยมีเวียกเฮ็ดแต่เช้า
ไปเฮ็ดหยังมื้ออื่นเช้า
ดำหน้าตัว
ดำนาโอ้
อีกซี่ไร่พุ่น มันได้เลี้ยวอยู่ยังแตะของตะของอยู่หั่น
ดำอีก โอ้ยนี่ดำ
กามันสิเน่าก่อนบ่แม่น โลกตาทิ่มไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดินทางปลอดภัยเด้อซั่นนะ เว้าไปแต่ชีตนแหละ เฮ็ดงานบ่พอต้องกลับไปร้อยเอ็ดอีกอาจารย์นุ ไปดำนามีหวกบ่อ้าย
นี่หรอกยาม
ไปดำนาพี่น้องไปดำอ๋อ
สิมาห่วงอีหยังยามนี้ ยามพุ่นตัวเนาะบุญบั้งไฟเดือน 5เดือน 6พุ่น7ตัว
ฝนตก
น้ำพอสิเกลี่ยกันแท้ โอเค บ่เป็นนั่น
อืม
อันนี้เขาเฮ็ดนาจนว่าเขาสิได้เกี่ยวบ่แห้งแล้ว
น่าว่ะ อ๋อ จากนี่ไปร้อยเอ็ดใช้เวลาโดนมาได้ล่ะ
2 ชั่วโมง
อ้าเจ้าขี่มอไซค์บัดนี้
แต่บิดอีหลีก็ชั่วโมงกว่าชั่วโมงครึ่ง
สุดยอด
ก็ขี่เป็นร้อยเด้ ต้องออกไปแค่10 80ไปถึง
เดินทางปลอดภัยโอ้ย เราเป็นคน ประกาศ ขับรถทนทานดีๆเรายอมรับยอม กลับทั้งมาทั้งกลับนะคะนี่แหละค่ะ แล้วพี่น้องกะบ่มีหยังหลายเด้อก็พากันฮอดบ้านนะคะพี่น้องกะ พอดีว่าตื่นน่ะนะก็เลยบ่มีหมู่คุยนำก็เลยหาปลุกคนเล่นๆไปซื่อๆนะคะ เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ